อาจารย์คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รวมกลุ่มตัดเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้า แจกจ่ายนิสิตซักได้ใช้ซ้ำได้ค่ะ จากสถานการณ์เชื้อโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบัน การขาดแคลนหน้ากากอนามัยและหาซื้อได้ยาก คณาจารย์จากคณะการบัญชีและการจัดการนำโดยรองศาสตราจารย์ณภาพร ผลนิกรกิจ สาขาวิชาการบัญชี คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้รวมกลุ่มอาจารย์นิสิตจิตอาสา เสียสละเวลาและสมทบทุนการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในการทำหน้ากากอนามัยผ้าไว้ใช้เอง และแจกจ่ายให้แก่นิสิตหรือผู้ที่ต้องการ โดยรองศาสตราจารย์ณภาพร ผลนิกรกิจกล่าวว่า อาจารย์คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้รวมกลุ่มกันทำหน้ากากอนามัยผ้าดรายป้องกันฝุ่นละออง และป้องกันการกระจายของน้ำมูกหรือน้ำลายจากการไอจาม สามารถซักได้ใช้ซ้ำได้ เนื่องจากเห็นปัญหาถึงความขาดแคลนหาซื้อยากและราคาแพงขึ้น การทำหน้ากากอนามัยผ้าใช้เองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง ที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ โดยสร้างแบบตัดเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้าไว้ใช้เอง ใช้เวลาว่างที่ไม่มีคาบสอน มารวมกลุ่มกันที่ห้องพักอาจารย์ และแบ่งหน้าที่กันตามถนัด ซึ่งงบประมาณในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ก็ได้มาจากการบริจาคเงินร่วมกันของอาจารย์ และนิสิตที่ต้องการสมทบทุน เพื่อใช้ในกิจกรรม ส่วนจากเย็บผ้าก็นำมาเองจากที่บ้าน ขั้นตอนการทำหน้ากากอนามัยผ้าดรายไม่ยุ่งยาก เริ่มจากเลือกผ้าสำหรับทำหน้ากากอนามัยเป็นผ้าที่มีเนื้อแน่นไม่ระคายผิว เช่นผ้าฝ้าย เลือกลายสวยงามตามใจชอบ ตัดตามแบบกว้าง 7 เซนติเมตร ยาว 15 เซนติเมตร ตัดเพิ่มเผื่อส่วนโค้งจมูกและคาง ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างคือกรรไกร ตัดผ้า จักรเย็บผ้า ไส้ไก่หรือยางยืดสำหรับทำที่เกี่ยวหู และเนื่องจากต้องใช้เวลาว่างจากการสอนมาทำหน้ากาก จึงจะสามารถผลิตได้ประมาณวันละ 150 ชิ้น และนำไปแจกให้กับนิสิตหรือผู้ที่ต้องการใช้ พร้อมให้คำแนะนำก่อนใช้ ให้ซักทำความสะอาดผึ่งให้แห้งก่อน สามารถซักและนำมาใช้ซ้ำได้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันและกันในยามวิกฤตได้อีกทางหนึ่งค่ะ